กระเป๋าสตางค์จะเป็นหนังลายสเฟโนทั้งหมดนะคะ พินขออนุญาตให้ดูนะคะ จะเป็นหนังลายสเฟโนทั้งหมดเลย ยกเว้นกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวจะไม่ใช่หนังลายสเฟโนนะคะ ที่รักถือให้นิดนึงค่ะ จะไม่ใช่หนังลายสเฟโนสำหรับกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวนะคะ จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงนะคะ ถ้าเป็นหนังลายสเฟโนสีเขียว เขาจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ พินก็อยากให้ลูกค้าได้รับกระเป๋าสตางค์ไปแล้ว นอกจากสวยนอกจากปังแล้วต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ใช้และคุ้มทนนานนะคะ ถ้าเป็นสีเขียวอ่อนๆเขาจะเปื้อนง่ายค่ะ จะมีพุทธคุณให้ครบเลยนะคะ เสริมการเงินโชคลาภณเมตตามียันนำโชค มีเครื่องรางดึงดูดเงินด้วยนะคะ หางซิปก็จะมีพุทธคุณให้ด้วยนะคะ หางซิปเป็นวิธีการยิงเลเซอร์นะคะ พุทธคุณสายคล้องถอดเก็บได้เหมือนเดิมเดี๋ยวพินขออนุญาตช่วยหยิบกระเป๋าสตางค์สีใดสีหนึ่งให้สีหนึ่งนิดนึงค่ะ พินไม่แน่ใจเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวพินขออนุญาตเทียบให้ดูนะคะ ถ้าหนังลายสเฟโนเขาจะเป็นแบบนี้นะคะนะคะ อันนี้เขาจะเป็นหนังลายเรียบขออนุญาตบอกให้ดู พินจะไม่ได้ใช้ไฟสว่างสว่างส่องเข้ามานะคะ เพราะอยากให้ทุกท่านเห็นแล้วสีตรงปกนะคะ รุ่นนี้ 999 บาท ฟรีค่าจัดส่งนะคะ มีของแถมให้ มีเคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินให้สำหรับใครนะคะ ที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ไปแล้ว เอ๊ะ ยังไม่ได้รับรหัสมงคลนะคะ ทักทายมารับรหัสมงคลได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ